สวัสดีครับพบกับผม Aun Chatchai นักกีตาร์นักแต่งเพลงนะครับ ก็มาสรุป งานที่ผมทำภายในปีนี้เนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็อัปเดตงานในปีหน้า เพื่อให้คนที่สนใจในการฝึกกีตาร์แล้วก็พัฒนาการเล่นดนตรีนะครับ ให้ได้ทราบกันว่าจะมีอะไรให้ได้ฟังได้ ติดตามกันบ้างนะครับ เรื่องแรกคือสรุปงานในปีนี้นะครับ ก็มีนิดหน่อย <laughs> นิดเดียวเองนะครับ ก็คือ งานที่ทำหนังสือให้กับทุกคนได้ศึกษากันก็จะมี สาม เล่มนะครับ ก็มาสรุปกันนิดนึง ก็เริ่มตั้งแต่ เล่มของ เล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือเล่มที่ สามสิบห้า นะครับ ก็คือ Jazz Guitar Chord Rhythm Complete ก็เป็นหนังสือที่ เอาไว้ศึกษาเกี่ยวกับจังหวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวิงนะ Blue Jazz Funk แล้วก็ Waltz Bossa Nova อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นจังหวะของแจ๊สอยู่แล้ว รวมกับ พวก ฟอร์มต่างๆนะครับ อ่านแท็บเล่นตามไปได้เลย มีวิดีโอประกอบนะครับ ก็เล่มนี้ก็เหมาะสำหรับชาวแจ๊สอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เล่มต่อไปก็ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มฝึกกีตาร์นะ เกี่ยวกับการต้องการที่จะฝึก ทางของการโซโล่นะครับ หรือว่าต้องการที่จะเรียนรู้โครงสร้างดนตรีเกี่ยวกับ fingerboard ต่างๆนะ ก็จะเริ่มฝึกเล่มนี้นะครับ ก็คือ Guitar Scale Solo Practice สิบ สิบ วันนะ ก็คือ วางแผนไว้ว่า สิบ วันเนี่ยเราจะฝึกอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Major Scale นะ Pentatonic Minor Scale Minor Pentatonic เป็นหลักนะครับ มีฟอร์มให้ดู มีโครงสร้างทฤษฎีให้ดู มี จุดต่างๆให้ดูบน fingerboard เลยนะครับ ชัดเจน แล้วก็มีวิธีการฝึก นะ ค่อยๆเป็นไปตามลำดับขั้นตอน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกนะครับ แล้วก็เล่มสุดท้ายของปีนี้นะ ตอนนี้ยังอัปเดตวิดีโอไม่หมดเลยนะครับ ก็ค่อยๆอัปเดตเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เป็น Jazz Guitar Practice Exercise Level สี่ นะครับ เล่มนี้เป็นเล่ม Advanced มากๆเลยนะครับ เหมาะที่ ผู้ที่กำลังฝึก แจ๊ส นะมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ หรือฝึกกีตาร์มาได้ระดับหนึ่งต้องการพัฒนาเกี่ยวกับการฝึกคอร์ด ฝึกสเกล การวิเคราะห์เพลงต่างๆนะครับ ก็จะมี การฝึกให้ได้หลากหลายแบบนะ เช่น พวกคอร์ด tension ต่างๆ พวกการฝึกโหมดต่างๆ วิเคราะห์โหมดต่างๆในเพลงนะครับ ก็จะสามารถที่จะสรุปได้ในเล่มนี้ทั้งหมด เล่มนี้ในช่วงแรกมีการสรุปสาระสำคัญของเล่ม หนึ่งถึงสาม ด้วยนะครับ ก็จะมีวิดีโอประกอบด้วยนะครับ โอเค อ่ะอันนี้ก็คืองานที่ผมทำไว้เป็นรูปธรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนเรื่องคอร์สที่เรียนแบบออนไลน์ต่างๆ ก็ยังคงอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สหนึ่งที่เรียนระยะประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ก็จะมี Basic Jazz นะ Advanced Jazz แล้วก็คอร์ส Blue นะครับ คอร์ส Finger Style นะครับสี่คอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สหลักที่เรียนกันยาวๆประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ เรียนกันประมาณรวมๆประมาณประมาณ สิบสอง step นะครับ ประมาณ สิบสอง step นะในเฉพาะแจ๊สนะก็จะมี Basic Jazz ก็ หก step นะครับ แล้วก็ Advanced Jazz หก step ส่วน Blues แล้วก็ Finger Style นั้นก็จะเรียนกันประมาณ แปด step นะครับอันนี้ก็คือคอร์สหลัก ส่วนผู้ที่สนใจ Request กันเข้ามาในช่วงหลังๆนี้นะครับ เห็นผมเล่นพวก Finger Style Jazz ก็คือเอาเพลงเนี่ยมาทำเป็นเมโลดี้เดิมนี่แหละ แต่ว่าใส่คอร์ดแจ๊สเข้าไปเยอะหน่อยอะไรเงี้ยนะ ถ้าสนใจเรียนประเภทนี้ก็จะมีการเรียนแบบ private นะครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาเรียนแบบ private ได้ ให้เลือก สาม เพลงนะครับ ให้เลือก สาม เพลงที่ท่านชอบ แล้วก็ชำระค่าเรียนลงทะเบียนเพียง สามพัน บาทเท่านั้น ท่านก็จะได้เรียนรู้ทั้งหลักการเรียบเรียง แล้วก็เรียนรู้ทั้งวิธีการเล่นทั้งหมดนะครับ เราก็จะเรียบเรียงไปพร้อมๆกัน ผมก็จะอธิบายวิธีการเรียบเรียงที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับ เป็นหลักการของทฤษฎีแจ๊สทั้งหมดนะครับใครที่สนใจคอร์สนี้ก็เรียนกันแบบ private ทั้งแบบผ่านกล้องสำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ห่างไกลนะครับ แล้วก็ผู้ที่สามารถเข้ามาเรียนแบบ private ได้ที่นี่นะครับ ก็คือลาดพร้าวนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เรียนที่ห้องของผมเลยในคอนโดผมเลยนะครับอ่าทีนี้สุดท้ายเรื่องสุดท้ายก็คือในแผนปีหน้านะครับ ผมก็จะมี Content เกี่ยวกับการแต่งเพลงบรรเลงนะครับมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเพลงบรรเลงในลักษณะของเพลงดังที่มีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเพลงแต่งขึ้นมาใหม่ เป็นเพลงประกอบภาพประกอบหนังประกอบเกม หรือประกอบอะไรต่างๆ ให้ได้เรียนรู้หลักการแต่งเพลง แล้วก็มาดู sound ต่างๆ อารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกัน จะมี Content ประเภทนี้มากขึ้นในปีหน้านะครับก็ขอให้ติดตามด้วยนะครับ สามารถติดตามผมได้ในทั้งช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ได้เลยนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็ กดติดตามได้ทั้ง ทุกช่องทางเลยนะครับโอเคครับก็ฝากกันประมาณนี้แล้วจะมี Content ดีๆให้ท่านได้ติดตามกันแน่นอนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ